สวัสดี สวัสดี ครุฑพาสวัสดีพญาครุฑสวัสดีครุฑ17สวัสดีค่ะครุฑมาเยอะมากค่ะอันนี้คือถุงแตกนะคะกล่องแตกค่ะแกะออกจากกล่องนะคะทุกคนมาชมกันเหรียญครุฑมาเยอะแยะมากมายเลยวันนี้นะคะเนี่ยค่ะเหรียญครุฑนะคะทุกคนมาเจอมาดูกันสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะมาดูเหรียญครุฑกันนะคะมาเยอะเลยเนี่ยค่ะเดี๋ยวไปเอาออกจากกล่องเทกล่องก่อนเนาะเทออกจากลังก่อนโอ้โหนี่เห็นไหมคะ มาเป็นพันกันเลยทีเดียว โอเค นี่นะคะ ครุฑล้วนๆ เอา เนี่ยค่ะถุงเขาแตกนะคะเดี๋ยวไปเอาถุงออกก่อน เอาถุงเก็บไว้แถวๆนี้แหละไม่ได้เอาไปไหน เอาไปไม่ไกลนะคะไว้เผื่อมีปัญหาอะไรก็จะได้ดู โห แบบมาแบบสะใจจริงๆมาแบบถูกใจมากค่ะทุกคนถูกใจมากนะคะครุฑล้วนๆเลยค่ะครุฑ17นะคะแล้วก็จะมีครุฑเฉียงมาบ้างนิดหน่อยนะคะสวัสดีค่ะทุกคนนะคะเดี๋ยวมาทักทายกันเนาะเดี๋ยวขอดูครุฑก่อนอันนี้ครุฑ ครุฑเฉียง อันนี้ใส่มา3เหรียญนี่คืออะไร อันนี้แยกมา3เหรียญนี่คืออะไร เขาแยกถุงอ๋ออันนี้ครุฑเฉียง อันนี้ก็ครุฑเฉียง เดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดอีกทีนึง ค่ะ มาเป็นพันนะคะทุกคนครุฑ17มาเป็นพันเหรียญค่ะ มาแบบสะใจมากมา อ๋อเนื้อทรายค่ะ อุ้ยนี่มีแตกลายงาค่ะทุกคน เห็นไหมคะครุฑแตกลายงา ก็สวยอีกแบบหนึ่งเนาะ ให้ดูชัดๆ เห็นไหมเห็นชัดไหม ไม่เห็นเห็นเนี่ยค่ะ ก็เรียกว่าครุฑแตกลายงา อันนี้แตกไม่เยอะค่ะแต่ ก็เป็นเขาชำรุดนะคะเขาชำรุดแต่เขาชำรุดแบบมีศิลปะ ค่ะ พูดคุยทักถามได้นะคะทุกคน ช่องป้านาถนะคะ กึ่งสะสมกึ่งขายค่ะ ส่วนใหญ่เลยนะคะป้านาถจะสะสมเหรียญนี้มีปัญหา คือดูด้านนี้นะคะสึกแต่ เหมือนเหรียญไม่ผ่านใช้ค่ะเหมือนไม่ผ่านใช้เลยนะคะเนี่ยค่ะขาแว่นอยู่ครบพระเกศาส่วนมากอะไรทุกอย่างเอ้ย อ๋ออยู่ครบแต่พอมาด้านนี้ เนี่ยค่ะ องค์พญาครุฑ สึกเหมือนปั๊มไม่ติดอะค่ะอันนี้น่าสนใจเพราะดูไม่มีรอยไม่มีผิวยังอยู่ด้วยอะค่ะที่สำคัญ อันนี้ก็แปลกๆอ่ะเดี๋ยวแยกออกมาก่อนนะคะแยกออกมาก่อนอันไหนที่ดูว่าแปลกผิดปกติ อะไรเงี้ยนะคะก็จะแยกออก เอาไว้ดู ทีหลังว่าเขามีพิเศษอะไรตรงไหนแต่ถ้าไม่มีอะไรก็นั่นแหละค่ะ โยนเข้าไปในกองเหมือนเดิม โยนเข้ากองเหมือนเดิม ปีใหม่ใครไปเที่ยวไหนมาบ้างคะ ใครเดินทางไปจังหวัดไหนบ้างโอ้ยป้านาดีใจจังเลยครุฑมาหาป้านาเนี่ย เขาคงส่งมาก่อน อันนี้เขาเป็นอะไรกันไม่รู้ดูสิ เห็นไหม เขาคงส่งมาก่อนแล้วล่ะค่ะแต่ของ เพิ่งมาถึงนะคะมาถึงป้านาก็แกะเลย ขนส่งก็ไม่หยุดนะ โอ้โหคุด หนักมากค่ะโอ้นี่มีปนมามีเหรียญน้อยปนมาหนึ่งเหรียญ เนี่ย ถ้าใครมีเวลานะ แต่ป้านาฏไม่มีเวลาถ้าใครมีเวลานะมานั่งคัด ไอเนี่ยค่ะแต่อันนี้ไม่แน่ใจคิดว่าเขาคงคัดมาแล้วล่ะคัดที่พระเศียรตรงอ่ะ คัดที่พระเศียรตรงที่เอียงบ้างตรงบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็มีให้คัดเยอะอยู่มีแบบ มีลูกเล่นเยอะอ่ะครุฑ17ครุฑ17นี่มีธาตุครบดินน้ำลมไฟอยู่ในเหรียญเดียวกันนะคะพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดค่ะเขามีความเชื่อนะคะมีความคมขลัง ค่ะเขาเชื่อเรื่องการพูดผีปีศาจ งูเงี้ยวเขี้ยวขอไม่กล้าเข้าใกล้เพราะเกรงกลัวตบะบารมีต่อองค์พญาครุฑมีเหรียญนี้ปนมาว่าแล้วเนี่ยที่ป้านาเลือกเพราะอย่างนี้แหละเขาก็ต้องมีปนมาบ้าง นะคะไม่ว่ากัน ปนมาบ้างนิดหน่อยไม่ว่ากัน ค่ะ เหรียญนี้เหมือนที่ป้านาเคยให้ดูว่า เท่ากับเหรียญหลังวัดพระเศียรเล็กอะเหรียญเขาจะเป็นแบบนี้พระเศียรเล็กหลังวัดอะนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวก็ปนอีกแยกก่อน โอเค ค่ะมาดูครุฑกันต่อ เดี๋ยวป้านาก็จะต้องนับ แต่ถ้านับตรงนี้ก็เดี๋ยวท่านจะเสียเวลาเนาะเราจะได้คุยกันเดี๋ยวป้านาค่อยนับทีหลังนับอันนี้ เนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจว่า มาชำรุดทีหลังหรือผิดพลาดมาจากระบบการผลิตเห็นไหมคะ เนี่ย เนาะน่าสนใจอ่ะคือไม่รู้ว่า มาผิดพลาด เหมือนผิวเขาแตกเหมือนเคลือบแล้วผิวเขาล่อนออก แปลกจังเลย น่าจะชำรุดทีหลังมากกว่าน่าจะไปโดนอะไรกระแทกอย่างแรง อันนี้ก็ตีเป็นชำรุดไปเนี่ยค่ะอย่างเงี้ยนะคะก็ชำรุด เพราะว่า ถ้าขายอ่ะเหรียญอย่างเงี้ยก็แยกออก แต่บางคนเขาก็ชอบนะ คนที่มาเลือกซื้อหน้าร้านป้านาถนะเขาชอบแบบนี้นะเขาบอกขลังดีจริงๆค่ะหลายคนเลยเลือกเขาเลือกเอาแต่แบบนี้เขาบอกขลังดีเนี่ย เดี๋ยวป้านาถจะเอาไปไว้ให้เขาเลือกกัน ไว้ให้คนที่มาซื้อหน้าร้านน่ะนั่งเลือก เขาบอกว่าเหมือนแบบ เหมือนเขาเรียกว่าเหรียญประสบการณ์ ค่ะเหมือนเหรียญที่ ผ่านประสบการณ์มา เขาบอกมีความขลังเขาบอกเขาชอบเนี่ยจริงๆบางคนบอกป้านาถนะเอาเหรียญล้างสวยๆเหรียญใหม่ๆไปให้เขานะเขาบอกเขาไม่เอา เขาไม่เอาเหรียญสวยเขาเอาเหรียญเนี่ยเขาบอกดูขลังดี โอเค นี่ป้านาถก็จะเลือกไปให้ เขาเลือกกัน มีด้วย เหรียญครุฑ17นะคะ เป็นเหรียญที่มีธาตุครบดินน้ำลมไฟค่ะ ที่มีธาตุครบดินน้ำลมไฟหมายถึงนะคะเขาดูจาก ที่ว่าเป็น17นะคะปีอื่นก็จะไม่ครบนะคะปีอื่นก็จะไม่มีธาตุดินน้ำลมไฟครบเพราะว่าไม่ใช่ เลขอะบวกกันมานะคะเขาเลขจากอะไรนะโหราศาสตร์ดวงดาวอะไรประมาณเนี้ยค่ะเขาบวกกันอย่าง1กับ7บวกกันธาตุดิน1กับ7 2กับ5บวกกันเป็นธาตุไฟอะไรประมาณนี้ค่ะเขาจะบวกกันประมาณนั้นแล้วก็เอาน้ำหลอมเหลว โลหะที่มาผลิตครุฑก็จะมีธาตุน้ำแฝงอยู่ แล้วก็ ลักษณะของเหรียญคือกลม ลมก็จะเป็นธาตุลม เพราะฉะนั้นจึงมี ธาตุครบดินน้ำลมไฟและครุฑก็เหยียดขาตรง พร้อมที่จะโฉบเฉี่ยวประมาณนี้นะคะ เขาว่ากัน